แช่ฟรีซกับแช่ตู้เย็นธรรมดา มันแตกต่างกันยังไงทำไมถึงจะต้องซื้อใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่มีตู้แช่นะคะ ลูกค้าสามารถแช่ฟรีซตู้แช่แบบนี้นะ แช่ฟรีซเก็บได้นานเลยค่ะ หนึ่งถึงสาม เดือนอยู่ได้จะเก็บยาวถึง หก เดือนก็อยู่ได้นะคะ สินค้าของเราถ้าอยู่ในช่องฟรีซสามารถเก็บได้นานเลยถึง หก เดือน แต่ถ้าสมมุติว่าตัวเองไปเก็บตู้เย็นธรรมดาของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดเพราะด้วยความที่เราไม่ได้ใส่สารกันบูดอะค่ะ ไม่สามารถแช่ตู้เย็นแบบนั้นได้นาน แล้วก็เก็บได้นานแค่ไหน เก็บได้แค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ ถ้าถ้าเป็นตู้เย็นธรรมดาเก็บได้แค่ สาม วัน แต่ถ้าเป็นตู้เย็นแบบมีช่องฟรีซช่องฟรีซอะก็สามารถเก็บได้เป็นเดือนเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นช่องข้างล่างเก็บได้แค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ หรือถ้าเป็นตู้เย็นเล็กแบบประตูเดียวอันนั้นก็เก็บได้แค่ สาม วันเท่านั้นเพราะความเย็นอะมันไม่ได้ แล้วก็ความเย็นมันไม่ถึงเก็บรักษาคุณภาพสินค้าได้ไม่ดี เท่ากับตู้แช่แข็งหรือช่องฟรีซนะคะ แต่บอกเลยว่าช่องฟรีซอะตู้เย็นบ้านธรรมดา เก็บแค่สามแพ็คก็เต็มแล้วเพราะว่าซาลาเปาเราลูกใหญ่มาก ใหญ่เวลาใหญ่แทบจะเท่าหน้าอยู่แล้ว นี่ยังไม่ได้อุ่นนะ ถ้าอุ่นมันจะพองขึ้นมาอีกนะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะ สินค้าถ้าแช่แข็งแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียขายไม่หมดก็กลับมาฟรีซได้เลย